สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่องเกษตรสวนยางยุคใหม่นะครับ สำหรับเนื้อหาในคลิปนี้นะครับ ที่ผมจะมาพูดนะครับ ผมจะมาพูดในส่วนของอาชีพกรีดยางดีจริงไหมนะครับ ก่อนที่จะไปฟังคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อให้คนทำคลิปได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาฟังเนื้อหากันเลยนะครับ อาชีพกรีดยางดีจริงไหม ผมจะยังไม่ให้คำตอบนะครับ ว่าอาชีพกรีดยางดีจริงไหม แต่ผมจะพูดว่า กรีดยางอาชีพกรีดยางเราจะได้อะไรบ้างนะครับ เราไปฟังกันเลยนะครับ หนึ่งก็คือไม่ต้องมียูนิฟอร์มนะครับ อาชีพกรีดยางเนี่ยครับ ไม่ต้องมียูนิฟอร์มเลยนะครับ ก็คือ แล้วแต่ความชอบความถนัดนะครับ ถ้าเราชอบใส่กางเกงขายาวเสื้อแขนยาว เราก็ใส่ชุดนั้นมาทำงานได้เลยนะครับ ไม่มีข้อกำหนดหรือว่า ข้อจำกัดที่ตายตัวนะครับ ว่าจะต้องใส่เสื้อ กางเกงยีน เสื้อยืดหรือ เป็นยูนิฟอร์ม เหมือนที่เราเห็นทั่วๆไปในแต่ละบริษัทนะครับ เราจะใส่กางเกงขาสั้นมาทำงาน ใส่เสื้อยืด บางคน ติดร้อน ไม่ ก็จะใส่กางเกงขาสั้นเท่าที่ผมเคยเห็นนะครับ ก็จะใส่กางเกงขาสั้น เสื้อยืดนะครับ สบายๆเลยนะครับ เดินกรีดยางในสวนครับ เคยถามนะครับ เขาบอกว่า ก็แต่งตัวแบบนี้มันเย็นสบายดีครับ ส่วนผมก็จะใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขายาวนะครับ เพราะว่า ผมส่วนหนึ่งก็คือผมป้องกันยุง แล้วก็บางครั้งทำงานหยอดกรดก็มีแดดอยู่บ้าง ก็เลยใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขายาวนะครับ ป้องกันแดดไปในตัวครับ อันนี้ในส่วนข้อ1นะครับ ไม่ต้องมียูนิฟอร์ม ข้อที่2ก็คือที่เราจะได้จากอาชีพกรีดยางนะครับ ก็คือเราไม่ต้องรับคำสั่งจากใครนะครับ เพราะว่าอาชีพกรีดยางเนี่ย เป็นอาชีพที่เราจะทำงาน ตามที่เราวางแผนเองนะครับ ก็คือเราวางแผนว่าเดือนเดือนหนึ่ง เราจะขายกี่รอบนะครับสำหรับผมทำงานเดือนเดือนหนึ่งนี่ผมวางแผนไว้ว่า ผมจะขาย3รอบนะครับผม ทุก10วันผมจะกรีดยางออกมาเก็บยางขาย กรีดยาง3มีด10วันเก็บขาย จำนวน3ครั้งต่อเดือนนะครับ ก็คือเราสามารถวางแผนการทำงานให้กับตัวเองได้อย่างชัดเจนนะครับ ไม่ต้องคอยรับฟังคำสั่งจากใครว่า อาทิตย์นี้คุณจะต้องทำงานอะไรบ้างต้องส่งอะไรบ้างเวลาไหนวันที่เท่าไหร่ ก็คือตามประสบการณ์ที่ผมทำงานโรงงานมานะครับ เราก็จะต้องรับคำสั่งจากทางหัวหน้างานนะครับ เป็นงานแต่ละชิ้นก็จะมีกำหนดระยะเวลานะครับ ว่าจะต้องส่งงานเมื่อไหร่ จำนวนเท่าไหร่ ในแต่ละอาทิตย์ในแต่ละวันก็คือมีกำหนดตายตัวที่แน่นอนนะครับ เราไม่สามารถจะ ออกความคิดเห็นหรือ นอกลู่นอกทางได้นะครับ อันนี้ก็คือในส่วนข้อที่2นะครับไม่ต้องรับคำสั่งจากใคร ข้อส่วนที่3นะครับ ที่เราจะได้จากอาชีพกรีดยางนะครับก็คือมีเวลาในการทำงานของตัวเอง สำหรับการทำงานในการกรีดยางนะครับ เราสามารถกำหนดเวลาของเราได้นะครับ บางคนเนี่ยกรีดยางก็อาจจะชอบเวลาตอนเที่ยงคืนนะครับเนื่องจากเวลาเที่ยงคืน มันเป็นเวลาที่ เงียบสงบแล้วก็อีกอย่างก็คือเป็นช่วงตั้งแต่เที่ยงคืนลงมาน้ำยางก็จะไหลดีแล้วก็อีกอย่างก็คือยุงไม่ค่อยจะมีนะครับ บางคนอาจจะชอบกรีดตอนตี 3ตี 4นะครับ เพราะว่า มันก็จะเป็นช่วงเวลาใกล้ๆตื่นพอดีนะครับก็คือแทบจะเรียกได้ว่าใช้ชีวิตตามปกติเลยนะครับก็คือเข้านอน 2-3 ทุ่มนะครับตื่นมาตี 3ตี 4มากรีดยางนะครับแล้วก็อาบกรีดยางเสร็จก็มาอาบน้ำกินข้าวกินข้าวเสร็จก็ไปหยอดกรดอะไรประมาณนี้นะครับแทบจะเรียกได้ว่าใช้ชีวิตตามปกติเลยนะครับส่วนบางคนก็บอกว่ากรีดกลางคืนไม่ไหวเวียนหัวอาจจะมากรีดตอนช่วงเช้าช่วง 6 ถึง 7 โมงอะไรประมาณนี้นะครับจะเห็นได้ว่าเราสามารถกำหนดเวลาของเราได้ คือเราไม่มีใครมากะเกณฑ์ให้เรานะครับจะต่างจากงานที่เราทำตามโรงงานนะครับเขาก็จะมีกำหนดระยะเวลา การเข้างานให้เรานะครับอย่างเช่นงานทั่วไปก็จะมีเวลาตอนเข้างานที่ชัดเจนก็คือตอน 8 โมงเช้านะครับเลิกงานตอน 5 โมงเย็นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเวลาการทำงานที่เราไม่สามารถที่จะเดินไปบอกหัวหน้างานได้นะครับว่า ผมขอเข้างานตอนบ่าย 2ได้ไหมครับผมเข้าตอน 8 โมงผมปวดหัวผมเวียนหัวผมตื่นสายครับ ถ้าคุณไปพูดอย่างนั้นที่กับหัวหน้างานหรือโรงงานผมว่าคุณไปทำงานวันแรกคุณก็โดนไล่ออกแล้วนะครับ ส่วนที่4นะครับ มีเวลาให้ครอบครัว อันนี้ชัดเจนเลยนะครับ สืบเนื่องจากข้อที่3ที่มีเวลาในการทำงานเป็นของตัวเองนะครับงานนี้เราได้อยู่กับครอบครัวครับเพราะว่าเป็นงานที่เราจะต้องทำร่วมกับครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นสามีและภรรยานะครับก็คือเราทำงานร่วมกันนะครับเป็นงานที่ทำกันในครอบครัวนะครับก็คือช่วยกันกรีดยาง มีเวลาอยู่ด้วยกันอยู่ตลอดเวลานะครับ เป็นงานที่ จะพูดง่ายๆก็คือเป็นงานที่เราใช้แรงนะครับก็คือถ้าทำคนเดียวก็จะไหวอยู่แต่ว่ามันก็จะเหนื่อยนิดนึงก็ถ้ามีผู้ช่วยทำคู่กันเป็นสามีภรรยา ก็จะช่วยแบ่งเบากันการทำงานก็ จะไม่เหนื่อยมากนักนะครับทำให้สามีภรรยาเนี่ยและลูก ก็ยังมาช่วยหยอดน้ำกรดช่วยทำงานได้จะเห็นได้ว่าสามีภรรยาลูกเราก็คือได้อยู่กันพร้อมหน้านะครับทำงานพร้อมกันกินข้าวพร้อมกันเห็นไหมครับ ก็คือจะอยู่ในส่วนของมีเวลาให้ครอบครัวนะครับ ข้อที่5นะครับ มีความสุขในการทำงาน ข้อนี้ชัดเจนเลยนะครับเวลาสังเกตได้จากเวลาเราทำงานโรงงานทำงานประจำนะครับ จะเห็นได้ว่าตามช่วงเทศกาลนะครับเราจะลาหยุดไปเที่ยวตามสถานที่ท่องเที่ยวตามธรรมชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นป่าเขา หรือได้ธรรมชาติ อย่างเขาใหญ่นะครับอะไรอย่างนี้ หรือ ว่าจะเป็นทะเลนะครับ คือเราทำงานเพื่อที่จะเก็บเงิน แล้วมีเวลาหยุดพักช่วงเทศกาลเพื่อที่จะไปเที่ยวตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติ หรือสถานที่ที่เราอยากจะไปนะครับแต่ว่าการทำงานกรีดยางเนี่ยเรา อยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาตินะครับได้อยู่กับต้นไม้ได้อยู่กับอากาศที่บริสุทธิ์นะครับแล้วเป็นสิ่งที่เราไม่ต้องซื้อต้องหาด้วยนะครับก็คือ เราทำงานกรีดยางเราได้เงิน เราอยู่กับต้นไม้สิ่งที่เราได้ทางอ้อมก็คือเราได้บรรยากาศเราได้อยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติ คิดดูสิครับจะมีอาชีพอะไรที่ทำงานไปด้วยได้ทั้งสุขภาพเดินออกกำลังกายได้ทั้งบรรยากาศใกล้ชิดกับธรรมชาติแถมดีสุดๆก็คือได้เงินใช้ด้วยนะครับ ก็ตามที่ผมพูดมาทั้ง5ข้อนะครับ ก็จะเป็นคำตอบนะครับว่า กรีดยางเนี่ยดีจริงไหมนะครับ สำหรับผมสัมผัสมาแล้วนะครับ2ปีนะครับที่ผมสามารถเปรียบเทียบได้นะครับผมเคยทำงานประจำมาก่อนนะครับเกือบประมาณ20ปีได้นะครับ แต่หลังจากที่ผมได้มาสัมผัสการทำงานอาชีพกรีดยางประมาณ2ปีนี่ผมเห็นถึงความต่างเลยนะครับและนี่ก็เป็น5ข้อที่ผมได้รับนะครับจากอาชีพกรีดยาง คงจะเป็นคำตอบให้เพื่อนๆหลายๆคนที่ยังลังเลอยู่นะครับและได้มาพบมาเจอคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคำตอบนะครับว่าอาชีพกรีดยางดีจริงไหมนะครับ5ข้อนี่ผมอธิบายไปแล้วนะครับว่าสิ่งที่ได้รับจากการกรีดยางได้อะไรบ้างนะครับคงจะเป็นคำตอบให้เพื่อนๆ ได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้ที่ได้มารับชมนะครับ ก็สำหรับผมสำหรับคลิปนี้คงต้องไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ